สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสี่ท่านเลยคุณหงชาติเขมแล้วก็ว่านโอ้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวแล้วก็ทักทายแฟนๆแต่ละคนอ่ะเริ่มจากใครดีมาคุณหงก่อนค่ะ
สวัสดีครับครับ สวัสดีครับผมต๋องนะครับผมหรือว่าคุณฮงครับอ๋ออ๋อ
อ่าสวัสดีครับไมค์ครับ milephakphum ครับอ่าเป็นใครเป็นคนหล่อเลยครับ
ได้
อ๋อในเรื่องเหรอในเรื่องเป็นฉัตรครับเป็นแมนสวงครับ
他说他是帅哥เป็นคนหล่อเป็นคนหล่อเออ
อ่าตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ aponnattawin ครับรับบทเป็นเขมในแมนสวงครับ
ทำไมเขมวันนี้ไว้หนวดด้วยอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมไว้หนวดด้วยอ่ะเขมเข้มขึ้นเหรอ
หาที่โกนไม่เจอ
ได้ได้
สวัสดีครับบาสครับรับบทเป็นว่านในแมนสวงครับ
โอเคขอเสียงแฟนคลับทั้งสี่ท่านรวมกันอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ